ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวัดค่ากระแสนะครับการวัดค่ากระแสไฟฟ้าซึ่งย่านที่จะใช้วัดนั้นนะครับ ผมจะขอใช้ย่านวัดที่เป็นแอมป์นะครับ แอมมิเตอร์ตั้งให้มัลติมิเตอร์ตัวนี้เป็นแอมมิเตอร์ตั้งย่านเสร็จนะครับสายสีดำเสียบตรง common นะครับ ตรง common นะส่วนสายสีแดงนะครับนะจะวัดกระแสนั้นนะเราตั้งมาที่ย่านวัดกระแสเป็นแอมป์นะครับก็ให้เสียบสายวัดตรงนี้นะครับ10 แอมป์ตรงนี้นะต้องย้ายสายวัดด้วยนะครับนะจะแตกต่างจากการวัดแรงดัน นะการวัด กระแสนั้นจะ อนุกรมนะครับเจ้าตัวแอมมิเตอร์นี้เข้ากับวงจรไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้าให้นึกถึงตรงนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบ นะครับนะการต่อใช้งานปกติแล้วเราก็ต่อเข้าไป อันนี้คือการต่อใช้งานปกตินะครับทีนี้ถ้าเราจะวัดกระแสนะครับเราต้องแทรกหรืออนุกรมเจ้าแอมมิเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับผมจะขอใช้นะครับ ขั้วบวกนะครับต่อเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟในที่นี้ก็คือแบตเตอรี่นะโหลดในที่นี้จะต้องมีโหลดนะครับในการวัดค่ากระแสโหลดในที่นี้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในที่นี้ก็คือหลอดไฟนะเสร็จแล้วนะครับก็ต่อเข้าไปวัดนะครับนะซึ่งกระแสที่จะใช้วัดนั้นจะต้องไม่เกินพิกัดนะครับของเครื่องนี้ก็คือ40 แอมป์นะครับนะ อันนี้ผมได้ทดสอบก่อนแล้วนะครับว่าได้กระแสไม่เกินนะครับ จากนั้นก็ต่อ ขั้ว บวกนะครับของโหลดเนี่ยนะครับเข้ากับขั้วลบของแอมมิเตอร์ ในทิศทางการไหลนะครับจะไหลจากบวกนะครับนะแล้วก็มาออกที่ลบแล้วก็ไปต่อเข้ากับโหลดนะครับ ก็จะสามารถวัดค่ากระแสได้นะครับในที่นี้ก็คือ 3.5 นะครับ 3.5 แอมป์นะครับนะซึ่งการวัดค่ากระแสนี้จะต้องแทรก เจ้าตัวแอมมิเตอร์นะครับตัวนี้เข้าไปเข้ากับระบบนะครับถ้าจะวาดเป็นวงจรไฟฟ้านะครับให้เข้าใจง่ายๆนะให้เข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเราจ่ายบวกลบนะครับอันนี้แบต แทนแหล่งจ่ายไฟนะครับ นะแล้วก็แทรกเจ้าตัวแอมมิเตอร์นี้เข้าไปนะครับแอมมิเตอร์ นะไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเข้าขั้วบวก ออกขั้วลบนะครับแล้วมาผ่านหลอดไฟตรงนี้ lamp นะครับก็คือหลอดไฟนะครับ นะมาครบวงจรที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับตัวที่แทรกเข้าไปคือตัวนี้นะครับแล้วต้องต่อให้ถูกตามนี้ด้วยนะครับ บวกลบนะครับของแอมมิเตอร์นะ ตามนี้นะครับตามทิศทางการไหลก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไร นะสำหรับท่านไหนที่จะ วัดนะครับที่จะวัดที่จะต่อ ต้องตั้งให้ถูกด้วยนะครับนะทีนี้มันจะมีกระแสสลับนะครับเราก็มากดเลือกตรงนี้ นะถ้าไม่กดเลือกมันจะขึ้นเป็น DC นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้ากดลงไปมันจะเป็น AC นะครับดูจากสัญลักษณ์ก็ได้ตรงนี้วัดได้ทั้ง AC และ DC นะครับ